สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับกิจกรรมดีๆติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูพฤษอาจารย์พฤฒิพงศ์ โลหะสุวรรณเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับผม มาดูข้อต่อไปกันนะครับผมข้อนี้เหมือนเดิมครับเรามาอ่านคำถามก่อนนะครับผมคำถามถามว่าวิชัยต้องการขี่จักรยานเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรลูกเราจะเห็นว่าคำถามที่โจทย์ถามเนี่ยคือถามระยะทางทั้งหมดนะครับที่วิชัยเขาต้องการขี่จักรยาน ทีนี้ ข้อมูลครับที่โจทย์เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ เขาบอกว่าวิชัยขี่ไป45กิโลเมตรลูก คิดเป็น 30% ของระยะทางทั้งหมด ประโยคตรงนี้เด็กๆต้องตีความออกมาให้ได้นะครับว่า 30% เนี่ยความหมายคืออะไรนะครับเด็กๆครับคำว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมภาษาอังกฤษก็คือ percent ถูกไหมนะครับเด็กๆลองนึก คำที่มันเป็นคำว่าเซนนะครับอย่างเช่น100เซนเท่ากับ1ดอลลาร์หรือ century พวกนี้มันจะหมายถึง100ครับผมเปอร์เซ็นต์ก็คือต่อ100หมายความว่าถ้าอะไรก็ตามนะครับที่มันต่อท้ายด้วยเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันเทียบจาก100ครับ แสดงว่าวิชัยขี่ไปคิดเป็น 30% เนี่ยหมายความว่าวิชัย ขี่ไปแค่30ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนหมายความว่าถ้าระยะทางทั้งหมดมันเป็น100ครับวิชัยขี่ไปแล้ว30นั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเราต้องทำการเขียนนะครับในลักษณะเปรียบเทียบกัน ซึ่งเราเรียกว่าอัตราส่วนก่อนนะครับ เขียนยังไงเรามาดูนะครับ ครูเขียนอย่างนี้ครับ เห็นว่านะครับถ้าระยะทางนะครับ 30% เนาะ 30% เนี่ยนะครับมันจะมาจากนะครับระยะทางทั้งหมด100 เนาะ โอเคนะครับ เขียนระยะเนาะระยะทาง 30% อันนี้คือมาจากคำว่า 30% นะครับ หมายถึงว่าระยะทาง30เนี่ยจะมาจากระยะทางทั้งหมด100นั่นเองครับแต่ว่านะครับของจริงอันนี้คือของเทียบจากเปอร์เซ็นต์เฉยๆแต่ของจริงเนี่ยวิชัยเขาขี่ไป45กิโลเมตรดังนั้นก่อนที่เด็กๆจะมา45เด็กๆต้องหาทางครับหาทางทำยังไงก็ได้ให้30เนี่ยเป็น45แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานึก แวบเดียวนะครับ ไม่ทราบหรือว่าแวบเดียวแล้วไม่รู้ว่า30ทำยังไงให้เป็น45เนี่ยให้เด็กค่อยๆเปลี่ยนนะครับทีละ step ด้วยการคูณหรือหารให้เป็นเลขที่เด็กๆสามารถที่จะนึกได้ง่ายๆก่อนว่าจะคูณต่อยังไงให้เป็น45งั้นครูทำแบบนี้นะครับ ครูก็คิดง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเอ๊ะงั้นถ้า 10 หาร 10 กลายเป็นอะไรถ้าครูเอา 30 หาร 10 เนี่ยนะครับมันก็จะเหลือ 3 ถูกไหม แสดงว่าถ้าระยะทาง 3 เนี่ยมันก็จะมาจากระยะทางทั้งหมด 100 แล้วหารด้วย 10 เหมือนกัน นะครับ ก็แสดงว่า 100 หารด้วย 10 ก็จะเป็น 10 นั่นเองครับ โอเค ทีนี้พอจะมองออกยังว่า 3 ถ้าครูจะคูณต่อ ให้มันเป็น 45 คูณด้วยอะไรลูก คูณด้วยใช่แล้วคูณด้วย 15 ครับ งั้นระยะทางตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย 15 ด้วย ครับผม3คูณ15 ได้ 45 ถูกไหม10 คูณกับ 15 เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 150 นั่นเองครับอันนี้คิดแบบง่ายๆเลยโดยใช้อัตราส่วนเนาะนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าระยะทางที่ใครเขาขี่จักรยาน 45 กิโลเนี่ยครับมันก็มาจากระยะทางทั้งหมด 150 กิโล ครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นช้อยไหมครับนี่ไงคำตอบก็คือ 150 กิโลเมตรนั่นเองครับข้อนี้ไม่ยากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะคิดนะครับโดยใช้สมการเนี่ยก็ได้เนาะว่าระดับเด็กๆประถมเนี่ยนะครับครูอยากให้เด็กๆเขียนเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆนึกครับว่าเราจะแปลค่าด้วยการคูณหารยังไงนะครับให้มันสอดคล้องนะครับกับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนาะเพราะงั้นมันก็จะหาค่าได้ไม่ยากนะครับข้อนี้คำตอบก็150กิโลเมตร